สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นี้นะคะ Khwanta จะมาพูดเรื่องของความสำเร็จค่ะ ก็คือความสำเร็จเนี่ยนะ ชั่วข้ามคืนน่ะไม่มีในโลกค่ะ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าเห็นด้วยนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็กำลังอินกับเรื่องนี้เลยนะคะ ว่าเออความสำเร็จเนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ หรือว่าจะได้เรียนรู้อะไรกว่าที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ ผู้เขียนเขาก็บอกว่าใครบ้างล่ะจะไม่อยากทำอะไรสำเร็จภายในหนึ่งเดือน หรือไม่อยากกลายเป็นคนที่สำเร็จภายในหนึ่งปีนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกคนก็คงจะเลือกแบบนั้นใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นใช่ไหมไปใช้ชีวิตให้สุขสบายกับความสำเร็จที่ได้มาเนาะอืมแต่ว่า โชคไม่ดีที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนน่ะไม่มีในโลกค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มีแค่สองทางเลือกใช่ไหม ก็คือจะคิดว่าโชคไม่ดีเลย ทำไมความสำเร็จจะต้องรอนานด้วยนะคะ หรือจะคิดว่าโชคดีแล้วล่ะที่เราจะต้องพยายามอดทนแล้วก็รอคอย เราจะได้รู้สึกว่าความสำเร็จนั้นมันยิ่งใหญ่ค่ะ คุณจะเลือกคิดแบบไหนคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกคิดแบบไหนเนี่ย วิธีคิดของคุณเนี่ยก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ายังไงอะความสำเร็จก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าคุณน่ะจะแค่มีอ่าไม่ใช่ว่าคุณจะแค่มีความรู้ความสามารถหรือความพยายามแล้วคุณจะสำเร็จ แต่คุณจะต้องอดทนแล้วก็รอคอยมันได้ด้วยค่ะ และในช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนรอคอยความสำเร็จนั่นเองนะคะ ที่วิธีคิดของคุณเนี่ยค่ะจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ เนาะ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จแบบเร็วๆนะคะ การอดทนรอเนี่ยก็คงจะยากเกินไป แต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมของมันนะคะ ไม่ว่านานแค่ไหนคุณก็อดทนรอได้นะคะ บางครั้งคนสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวเนาะ ก็ต่างกันแค่ว่าคนสำเร็จอะอดทนพอค่ะ แต่คนล้มเหลวเนี่ยอดทนไม่พอที่จะรอให้ถึงวันนั้นเนาะ หรืออาจจะต่างกันที่คนสำเร็จเนี่ยพยายามแล้วรอ แต่คนล้มเหลวเนี่ยพยายามแล้วเลิกนะคะ มันต่างกันแค่นั้นจริงๆนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้เนาะ บทที่มีชื่อว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืนไม่มีในโลกค่ะ ซึ่ง Khwanta เห็นด้วยเนาะอืม ก็ จากวิธีคิดหรือว่าจากกูรูหรือว่าจากเอ่อคนที่เป็น inspiration อ่า <laughs> รีบพูดอ่า inspiration ของ Khwanta หลายๆคนเนี่ยเขาก็พูดในทำนองนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเขาต้องบ่มเพาะอะไรมาเนาะหรือคำที่สตีฟจ็อบส์พูดก็คือ ลองผิดลองถูกลองทำนั่นนู่นนี่จนสุดท้ายอะดอททุกอย่างจุดทุกจุดที่เราทำเนี่ยมันมาเชื่อมต่อกันจนแบบว่าเป็นวงจนเราเห็นในตอนสุดท้ายว่าอ๋อที่เราต้องไปผ่านสิ่งนั้นไปเจออุปสรรคเรื่องนี้ไปทำแบบนี้มาเพื่อที่เราอะจะได้มาทำ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ตอนนี้นั่นเองอะไรเงี้ยเนาะอืม หรือ ถ้าสายที่แบบว่าเออแม้กระแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในหุ้นและในธุรกิจใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเอ่ออย่าง ซี เค เนาะก็คือคุณจะเอารวยเร็วหรือรวยชัวร์ซึ่งรวยเร็วเนี่ยมันทำได้ยากมากนะคะเอออาจจะยากมากหรือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้นะคะแต่ว่ารวยชัวร์เนี่ยมันมีวิธีอยู่แล้วมันคือการลงทุนในธุรกิจที่คุณเชื่อมั่นในธุรกิจที่คุณใช้สินค้าและบริการของเขาอยู่ในธุรกิจที่คุณตื่นเต้นกับทุก Product ที่เขาจะออกอะไรประมาณนี้เนาะอืม คือวิธีคิดอะคล้ายๆประมาณนี้เลยก็คือว่ามันไม่มีอะไรชั่วข้ามคืนนะคะหรือขวัญก็เคยอ่านเจอในหนังสือแล้วก็เห็นด้วยเช่นกันนะคะที่เขาบอกว่า อืมความสำเร็จที่บางทีเราเห็นแค่ชั่วชั่วข้ามคืนน่ะจริงๆเขาบ่มเพาะมาหลายปีใช่ไหมคะเช่นเอออุ๊ยทำไมอยู่ๆนักกีฬาโอลิมปิกคนนี้ถึงแบบได้เหรียญทองแล้วดังแล้วก็แบบมี story เบื้องหลังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าโหคนนี้นะเขาเคยทำนู่นทำนี่มานะเขาแบบ สร้างประวัติศาสตร์สามารถที่จะทำกีทำเวลาในกีฬาชนิดนี้ได้น้อยที่สุดอะไรประมาณเนี้ยสมมติอืม ก็คือเขาแบบเตรียมพร้อมสำหรับทุกโอกาสมาแล้วอะค่ะเขาทำตัวให้พร้อมพอโอกาสมาถึงปุ๊บเนาะเขาก็คว้าไว้แล้วก็คว้าไว้แน่นติดมือมาเลยเนาะประมาณนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าอันนั้นนะเป็นชั่วข้ามคืนแต่จริงๆแล้วไม่ได้ชั่วข้ามคืนเนาะเพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมมาเยอะมากนะคะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจหรือคนหลายคนก็ตามที่ดูเหมือนว่าเขาจะดังชั่วข้ามคืน อันที่จริงแล้วมันไม่เลยค่ะทุกคนก็คือเขามีอะไรมาก่อนเขาทำอะไรมามากแค่ไหนเขาพยายามมามากแค่ไหนเออประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ สิ่งเนี้ยขวัญก็เพิ่งได้ตกผลึกเรียกว่าอย่างนี้ละกันเพิ่งจะเข้าใจในช่วงหลังๆเนาะเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราพยายามเยอะมากเลยเมื่อไหร่เราจะทำได้เมื่อไหร่จะสำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเป็นเพราะว่าเราอะอยากจะสำเร็จเร็วเราอาจจะถูกปลูกฝังในเรื่องของแบบรวยก่อนอายุสามสิบหรืออายุเท่านี้ต้องมีอันนี้แล้วหรืออายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หมายความว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะ แต่คือมันอาจจะเป็นดาบสองคมที่ทำให้เราคนที่ดูเนี่ย เอ่มรับอิทธิพลแล้วก็อาจจะกดดันตัวเองไปหรือเปล่าทั้งจริงแล้วอะ เฮ้ยมันไม่ได้มีขีดจำกัดของอายุเนาะเอ่ม คุณปู่ผู้พันใช่ไหมเออผู้พัน เออ เค เอฟ ซี อะเขาก็โหกว่าจะเริ่มธุรกิจเขาก็อายุแบบว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเนาะหรือแม้กระทั่งปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์อะค่ะจริงๆก็คือ เออความทรัพย์สินของเขาที่มากขึ้นแบบระดับแบบเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของโลกอะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาอะอายุหกสิบไปแล้ว เนาะก็คือ เราอะ อืมไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหรือว่ารู้สึกว่าเราจะต้องสำเร็จเร็วๆอะไรเงี้ยเออมันมีเวลาของมันแล้วก็ถ้าเราอยากสำเร็จเร็วอะเราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เราพร้อมหรือยัง เราพร้อมเป็นคนคนนั้นจริงๆหรือยังเออ เออเราเราพร้อมกับรายได้ระดับนี้หรือยังเนาะคนที่มีรายได้ระดับนี้เนี่ยวันๆเขาทำอะไรบ้างแล้วเขาต้องมีวิธีคิดต่อตัวเองต่อคนอื่นและต่อสังคมยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อืมบางทีเราอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆก็ได้ค่ะ เพราะงั้นก็ ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็ทำแล้วก็รอไปก่อนนะคะ เตรียมตัวเตรียมรับโอกาสทุกอย่างไปก่อน แล้ววันหนึ่งโอกาสก็จะมาเองค่ะทุกคน เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดอะไรไปไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืนไม่มีในโลกค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ